งามบ่
พยายามไม่คุณ จะบ่อนเก่าห้องคุณอะ
เดี๋ยวค่อยย่างไป ดูเห็นตึกคอนโดเนอะกำลังสร้างโอ้ตัวอะไรเฮ้ย จระเข้หรือเปล่าดูดูดูจับหางดูดิ อาหารตามสั่ง สบายดีผมส่องคอมมอนชาแนลของเราเนาะ ตอนนี้เราก็อยู่สวนรถไฟนะทุกคน มาเที่ยวสวนรถไฟเนาะ ว่าจะ คึกคักไหมเนาะ พร้อมแล้วไปดูไปรับชมพร้อมกันเลยทุกคนเนาะว่า จะมีอะไรบ้างเนาะ คนเยอะไหมวันนี้เนาะ
น้อง
นี่นะ
ลงเขตลงจูงเลยครับลูกลงเขตลงจูงนะครับด้านในเป็นถนนคนเดินนะครับ
นี่นะ นู่น คนเยอะเลยนะ
ปั่นด้านนอกนะครับไม่ปั่นด้านในนะ
ว่าจะ ขายของ มีขายเสื้อผ้าด้วยทุกคน นี่นะ กระเป๋าก็มี เสื้อผ้า ปั่นจักรยาน มีวินด้วยวินมอเตอร์ไซค์ โอ้ย ปั่น รถมา แท็กซี่ กินก๋วยเตี๋ยวอยู่นั่นเนาะ คนเยอะมากเลย ร้านกับข้าว คนเยอะมาก อาหารตามสั่ง นี่
ไปกันหมดนะเป็นจริง
คน ก็สั่งเนี่ย
อะไรได้จ้า
นี่เนาะคน จักรยาน เช่าจักรยานปั่น ลุงที่สวนรถไฟเนาะ คน ไปพาไปดูน้ำตกนะ เดี๋ยวพาเข้าไปดูน้ำตกนะทุกคน สวยมากนะน้ำตก
แล้วฟังของมนุษย์เลย
เอาสู้ นี่เนาะคน ถั่ว กินถั่วกัน ถั่วต้มนะ แต่นี้ก็เป็นโซนอาหารทุกคน อิ่มเลยนะ ผู้สาวเดิน โซนอาหารเนาะเดี๋ยวจะไปดูน้ำตกนะ ไม่ได้มานานแล้วเนาะ เคยมาถ่ายครั้งหนึ่งเนาะแต่ วันนี้มาอัปเดตใหม่ทุกคน ว่าจะเป็นแบบไหนเนาะเปลี่ยนไปไหม เมนูอาหาร สามชั้น สวนรถไฟ สวยงาม โอ้โหสวยมาก <laughs> เป็นสะพาน ลอยข้าม หนองน้ำ จะไปน้ำตกนะทุกคน มาครั้งแรกคนนะ
ก็ปาก
มีปลาด้วย <laughs> เนื้อปลาทุกคน โอ้ บ้านเราเอิญยังวะป่ายังวะนี่
ปาก
ป่าทุกคนเห็นไหม เห็นย่อให้ดูเนื้อเห็นนะ โอ้ อากาศดีมากทุกคน คนที่ว่าเยอะอยู่เนาะสวนรถไฟเนาะ กำลังจะเดินไปผังน้ำตกเนาะ นี่คำสะพานข้าม หนองน้ำเนาะ สวยงามเลย ทางนู้นก็จะเป็น ทางเขาปั่นจักรยาน ตรงนู้นก็จะเป็นโรงพยาบาลเนาะ อู้ตัวอะไรเฮ้ย จระเข้หรือเปล่าดูดูดู <laughs> นึกว่าจระเข้เห็นแต่หัว ตัวเงินตัวทอง ตัว ไปแล้ว งามบ่
พยายามไม่คุณ จะบ่อนจองว่าคุณอะ
เดี๋ยวเขาย่างไป ดูเห็นตึกคอนโดเนาะกำลังสร้างยังไม่เสร็จเนาะ นู่นน้ำตกทุกคน ด้านหน้าเนาะเห็นน้ำตกนี่ สวยนะน้ำตก
แล้วไปถึงแต่ว่า
นี่ย่างกระสอด
ท่านนางมือเต่านี่เกือบป้า
ถ้าเขาอยู่นี่นะเดี๋ยวเขามานี่นะ สวยเลย ต้นไม้ เนี่ยปั่นจักรยาน หลับเนี่ย กำลังนอน
ทางดู
เดี๋ยวจะจับหางดูดิ เฮ้ย โอ้โหน้ำตก น้ำตก นี่ก็จักรยานเนาะจอดมานะชมน้ำตก ด้านในเนาะ จะไปดูพร้อมกันทุกคน
นี่เกิดเงินอยู่
ฮะ ว้าว โอ้ตอนด้านในเนาะ โอ้ย เปิดน้ำสวยเลย โอ้โหทุกคน สวยงามมากเลย โอ้โหทุกคน สวยงามมากเลย โอ้โห บอกเลยบรรยากาศดีมากเลยทุกคน ใครที่มาจุดนี้เนาะ ที่สวนรถไฟเนาะ เป็นน้ำตกที่สวยงามเนาะ เขาทำได้ดีมากเลย สวยงามด้วย ที่สวนรถไฟเนาะทุกคน ใครที่ยังไม่ได้มาเนาะ ก็ลองมาเที่ยวมาชมกันได้เนาะ สวยงามมากเลย วันนี้มากับพี่ชายเนาะทุกคน บอกเลยเนาะ จุดนี้เป็นจุดที่สวยงามมากเลย เป็นน้ำตกเนาะ เขาทำได้ดีมาก ที่สวนรถไฟ ใจกลางกรุงเทพเนาะทุกคน เป็นสวนใจกลางกรุงเทพ ถือว่าเย็นสบายเนาะ มายืนอยู่จุดนี้ นี่ก็สิขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะ สิ่งสำคัญเบิ่งโฆษณาให้ด้วยเด้อ บ๊ายบาย